สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระดาษโน้ตที่ขายเพราะว่ามีคนอยากได้เยอะมากแล้วก็คือเขาอยากให้ถ่ายรูปให้ไง เราไม่ค่อยสะดวกเพราะขี้เกียจ <gasps> ไม่ใช่ โอเคก็จะมารีวิวให้แบบละเอียดรู้ล่วงเลยนะคะ ราคาแผ่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ถุงของเยอะ ราคาแผ่นละหนึ่งบาท เยอะ คือเราว่ามันถูกมากนะ จริงๆ ถ้าใครว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ไปหาซื้อเอาเองกันเนาะ โอเคค่ะ ราคาแผ่นละหนึ่งบาทเท่านั้นนะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้ นี่ อันนี้เราว่ามันน่ารักมาก เป็นราคาแผ่นละบาทนะ แนะนำให้ซื้อแบบ อ่ะ ลองคิดดูนะ เอาดีๆ แผ่นละบาทใช่ป่ะ ซื้อลายละห้าแผ่น สิบลาย ห้าสิบบาท ถูกมาก ได้หลายลายด้วย นี่ ได้ ได้ทั้งหมดห้าสิบลายอ่ะ อืม นี่นะคะ เอ้ย ได้ทั้งหมดห้าสิบแผ่น ลายแรกเป็นลาย Hello Kitty นี้นะ ก็ใครอยากได้ลายไหนแคปมันได้เลยนะคะ ลายที่สองเป็นปอมปอมปูรินนะคะ ลายที่สามเป็น My Melody เนาะ นี่น่ารักมาก ลายที่สี่นะคะ เป็น เอ่อ กบนะคะ เป็นเหมือนเคโรโรนะคะ ลายที่ห้านะคะ เป็น เดี๋ยวนะ ของเยอะ นี่นะ เป็น Hello Kitty นะคะ ลายที่หกเป็น เอ่อ ลีลาคุมะ หรือว่า ซานเอ็กซ์ นะคะ อันนี้มีเป็นเล่ม นี่นะ ลายที่เจ็ดนะคะ จะเป็น Cinnamon Roll นะคะ นี่นะ ลายที่แปดนะคะ จะเป็นกุเรฮามะนะ พวกนี้เป็นแบบกระดาษโน้ตซานริโอหมดเลยนะ นี่อันนี้น่ารักมาก ลายที่เก้านะคะ เป็นตัวนี้ ปอมปอมปูรินนะคะ เดี๋ยวนะนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า อ้อ ออ ลายที่สิบนะคะ เป็น Hello Kitty กระดาษโน้ตแผ่นใหญ่คุ้มนะเราว่า ดูดิ นี่นะคะ ลายที่สิบนะ อันนี้น่ารักมาก บอกตรงๆ ลายที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นปอมปอมปูรินนะคะ เป็นแผ่นใหญ่นะคะ ชึบ ค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด ลายนะ แต่ว่าที่เหลือจะเป็นแบบพวก ซานเอ็ก นะคะ เป็น ซานเอ็ก เออ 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 เอามารีวิวให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เผื่อใครชอบ ลายที่สิบสอง เป็นแบบ Stitch นะคะ สีเหลือง ลายที่สิบสาม เป็น Stitch สีฟ้านะคะ โอเค ก็หมดแล้วนะ สำหรับ กระดาษโน้ตที่เราขายนะคะ ราคาแผ่นละหนึ่งบาทแล้วว่าคุ้มมากเลยนะ เอาตามตรง แต่ถ้าใครว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับเนาะ โอเค ใครอยากอุดหนุนก็ทักไลน์มาเลยค่ะ ไม่รับเติมนะคะ รับแต่โอนเท่านั้นนะคะ ธนาคารกสิกรกับกรุงไทยเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย